สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ฤดูการผ่านไพ่นะคะ จะพาเพื่อนๆไป เข้าไปใน ความคิดของแฟนเก่านะคะ คนรักเก่าแฟนเก่านะคะ อยากรู้จังเลยนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ ให้นึกถึงคนรักเก่าแฟนเก่าเรานะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ 1 2 3เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ก็อยากรู้อะเนาะ ไปดูหน่อยนะคะว่าคุณคิดเรื่องอะไรอยู่นะคะ โอ้ คิดเรื่องความรักเหรอคะเนี่ย เขาคิดถึงเรื่องความรักนะคะ คิดหักห้าม ความรัก ความรู้สึกที่มีนะคะ คิดเรื่องความรัก ที่ต้องการความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมในความรักของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แล้วคิดทำไมคะเนี่ย อ๋อ คิดเพื่อ อยากจะได้รับโอกาสบางอย่างนะคะ จะมีใครมอบโอกาสให้เขาได้เริ่มต้น ความรักครั้งใหม่ไหมนะคะ คิดถึงใครไม่ทราบอ่ะ เขาอยาก คือเขาคิดทบทวนนะคะ ถึงความรัก นะคะ ที่มัน เรียกร้องความยุติธรรมในความรักนะคะ เป็นความรักในอดีตนะคะ แล้วก็จะเป็นไปได้ไหมนะคะ ถ้ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาคิดแบบนี้นะคะ ในใจเขานะคะ ค้น หัว <laughs> ค้นความคิดเขานิดนึงนะคะ ว่าเขาคิดเรื่องอะไรนะคะ คิดประมาณนี้นะคะ ส่วนกอง2นะคะ เพื่อนๆก็ไป มโนต่อเองเนาะ กอง2นะคะ เขาคิดเรื่องอะไรนะคะ คิดเรื่อง การเดินทางนะคะ การเดินทาง การติดต่อสื่อสารนะคะ หาใครบางคนนะคะ เพื่อที่จะ คือมี passion มากๆนะคะ เขา คนนี้นะคะ มี passion กับใครบางคนมากๆนะคะ อยากที่จะเดินทางนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ ต่างจังหวัดได้นะคะ ข้ามเขตแดนได้นะคะ เดินทางมานะคะ หรือว่าติดต่อมานะคะ เจรจาสื่อสาร กับคุณนะคะ สิ่งที่เขา คิดไว้ในหัวนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ อยากจะมา มอบความรู้สึกดีๆนะคะ อยากจะมาพบเจอนะคะ แล้วก็มามอบความรู้สึกดีๆนะคะ มันเต็มเปี่ยมไปด้วย passion นะคะ ความรู้สึกที่มันเต็มอยู่ในหัวใจนะคะ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห passion จัดเต็มมากๆนะคะ อยากมาเจอคุณนะคะ อยากมาถามไถ่ว่าคุณสบายดีไหมนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากจะเห็นว่าคุณเนี่ยสบายดีนะคะ เขาถึงจะสบายใจนะคะ ชาวกองสองค่ะ แฟนเก่าของคุณนะคะ กองสามค่ะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ โอ้ เขาคิด เขาเป็นพลังงานที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ เขาคิดจะตัดสินใจนะคะ ถึงสิ่งที่มันทำให้เขาเซ็งๆ นอยๆ อยู่นะคะ เขายังลืมบางอย่างนะคะ ในอดีตไม่ได้นะคะ ยังจดจดจ้องจ้องกับอดีตที่มันเพิ่งผ่านมานะคะ น่าจะเป็น คุณนั่นแหละนะคะ เราก็ตัดสินใจ เขากำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ จะให้โอกาสเขานะคะ ในการ เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ Empress ของเขาคนนี้นะคะ คุณหรือเปล่าเนาะนะคะ คนที่ เขาหนีมา จบจากความสัมพันธ์มานะคะ ก็น่าจะเป็นคุณแน่แหละนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย เขาอาจจะมาหาคุณนะคะ ขอเริ่มความสัมพันธ์ ครั้งใหม่กับคุณก็ได้นะคะเนี่ย โอเคค่ะ จบแล้ว3กองนะคะ วันนี้ขอสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ